สวัสดีครับ ppd channel ครับ วันนี้อยู่กับคีย์บอร์ดจาก Irok ตัวใหม่ครับ MG75 Pro ครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดแบบ 75% ที่หลายๆ คนถามหาครับ เพื่อนๆลองดูความสวยงามของเขาครับ อันนี้เป็น keycap แบบใสนะครับ อันนี้เป็นใสนะ เป็น full อลูมิเนียมนะครับ Magnetic Keyboard full อลูมิเนียมนะครับ มีราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับ ใช้โค้ดก็เหลือประมาณ 3,000 กว่าๆซึ่งสเปคข้างในโคตรโหดนะครับ ทั้งค่า scan rate ค่า actuation point อะไรต่างๆ เรียกได้ว่าโคตรต่ำเลย คลิปวันนี้ผมจะมาป้ายยาเพื่อนๆให้ฟังแล้วกันว่าเจ้าตัวนี้มีดียังไงครับ ขอเชิญมาก็รีวิว Irok MG75 Pro ครับ แบรนด์ iRok ครับก็นำเข้าโดยร้าน Big Penguin ครับตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดครับซึ่งก็เขาขายคีย์บอร์ดเยอะมากนะครับไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดเท่านั้นมีทั้งเมาส์มีทั้งอะไร แล้วก็มักจะมีโค้ดส่วนลดบ่อยๆร้านนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆถ้าเกิดจะเลือกซื้อ gaming gear สักตัวหนึ่งลองเข้าไปดูที่ร้านนี้ก่อนมีของเพียบเลยนะครับแล้วก็ร้านนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ iRok อย่างเป็นทางการเจ้าเดียวในไทยนะครับซึ่งกล่องก็ตามมาตรฐานเนอะเป็นกล่องส้มๆของข้างในก็คงไม่ต้องเปิดไหมเพราะมันเหมือนกันหมดเลยนะครับมีสายมีสวิตช์สำรองมีที่ดึง keycap ที่ดึงสวิตช์ครับโอเคเรามาดูหน้าตาตัวคีย์บอร์ดกันอันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับราคาก็ราคาหน้าร้านนะอยู่ที่ประมาณ 3,890 บาทอันนี้ยังไม่ได้ใช้โค้ดอะไรเลยนะครับหลักๆนะครับถ้าเกิดเราดูในร้านเนี่ยเขาจะมีแยกย่อยเป็น2รุ่นนะครับก็คือรุ่น 3,590 บาทมั้งอันนั้นน่ะจะใช้เป็น OKT Amethyst นะครับก็เรียกง่ายๆก็คือเป็นตัวรองนะครับส่วนรุ่น Pro เนี่ยอันนี้เป็นตัวท็อปนะครับจะใช้เป็นสวิตช์เป็น Starlight Magnetic นะครับแล้วก็ลวดลายมันจะต่างกันนิดๆหมายถึงลวดลายของ Keycap อะไรประมาณนี้นะครับผมขอเล่าของรุ่น Pro แล้วกันรุ่น Pro หลักๆจะมีอยู่3สีคือสีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็สีชมพูแล้วก็จะเป็นสีขาวที่จะเป็นลวดลายของ Topographic เป็นลวดลายภูมิประเทศนะครับแต่อยากจะให้ดูสีแดงตัวนี้นะครับเพราะว่า keycap เขาจะเป็นแบบใสๆอ่ะคือถ้าเกิดมีไฟ RGB ขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เพื่อนๆดูไฟนะ มันเห็นชัดมากนะครับสวยมากเลย เพราะว่า keycap เขาจะเป็นใสๆแดงๆหน่อยนะครับสเปคของเขาก็เป็นคีย์บอร์ด 75% นะครับมีเรื่องของ F row มีเรื่องของลูกศรนะครับก็คือเป็นคีย์บอร์ดที่ปุ่มเยอะเหมือนกันแล้วก็เหมาะกับคนที่ใช้ทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเนอะไซส์มีความกระทัดรัดนะครับตัวคีย์บอร์ดไม่ยาวเลยนะครับแล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับสายการเชื่อมต่อเป็นแบบเสียบสายเท่านั้นนะครับสายจะโผล่อยู่ตรงนี้นะก็เวลาเอียงคีย์บอร์ดเล่นเกมอ่ะมันก็จะไม่รบกวนการใช้งานเมาส์ของเรานะครับเป็นแบบเสียบสายเท่านั้นนะอันนี้แล้วก็ด้านหลังมีลวดลายนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะเป็นลายอะไรไม่รู้ผมมองไม่ออกเหมือนกันนะแล้วก็ ไม่มีขาปรับระดับความสูงนะครับเนื่องจากเป็นอลูมิเนียมแต่ความชันก็รู้สึกว่าไม่ใช่คีย์บอร์ดที่แบนนะความชันเวลาพิมพ์ก็ไม่เมื่อยดีนะครับโอเคเหมือนกัน งานประกอบโคตรปึกเลยคือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคาเนี่ยเราได้คีย์บอร์ด full อลูมิเนียมที่แข็งแรงแบบนี้ผมรู้สึกพอใจมากๆนะสวยอะเรื่องของงานประกอบอะไรต่างๆดีนะครับ รู้สึกแข็งแรงดีอ่ะไฮไลท์ก็น่าจะเป็นไอ้เจ้า keycap ใสตัวนี้ละมั้งครับ มันจะเป็น keycap ใสแบบนี้เลยนะ จะมีแบบเราจะเห็นไฟ RGB โผล่ได้ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็น keycap ใสอะผมรู้สึกว่าเวลาไฟ RGB มันโผล่อะมันแอบจะมองยากนิดนึง เวลาถ้าเกิดเราเปิดไฟ RGB ติดตลอดนะ มันจะแอบมองยากนิดนึงว่าเอ้ยเรากดตัวอะไรอยู่ประมาณนี้ จากการที่ได้ทดลองใช้นะ รู้สึกว่าคือมันสวยก็จริง แต่สำหรับคนที่อาจจะต้องแบบอาศัยการดู keycap ตลอดเวลาเนี่ย อาจจะแอบมองยากนิดนึงนะครับ เพจด้านในเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีโฟมยัดมาประมาณ 4 ชั้นนะครับ เสียงการพิมพ์ก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน ไฮไลท์อยากให้ดูสวิตช์ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น Starlight Magnetic นะครับ ก้าน stem จะเป็นสีขาวนะ ส่วน OKT Amethyst ตัวรองเนี่ย ก้าน stem จะเป็นสีม่วง แต่จริงๆมันเป็น OKT เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เป็น OKT เหมือนกันนะครับ pre-lube บางๆมาแล้ว ตัวสวิตช์ตัวนี้แรงกดประมาณ 35 กรัม force นะครับ ใช้แรงไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงการพิมพ์นิดนึง ผมรู้สึกว่าเสียงการพิมพ์ค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็ เพราะดี เพราะหูดี ไปฟังกัน ผมคิดว่าความโหดของคีย์บอร์ดตัวนี้คือสเปคข้างในครับ เพราะว่า polling rate สูงสุดอยู่ที่ 8,000 แล้วก็สามารถปรับเลือกได้นะ แล้วก็ข้างในมี scan rate อยู่ที่ 256,000 เฮิร์ตซ์โคตรเยอะเลย ก็คือ คิดว่าน่าจะเป็นมาตรฐานของคีย์บอร์ด Magnetic จีนแล้วล่ะ เขาจะใช้ scan rate ที่สูงมากๆนะครับทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้มีค่า latency ที่ต่ำมากๆนะครับ ก็ยิ่งเสียบสายด้วย ผมคิดว่าเราตัดเรื่องนี้ไปเลย มีการส่งสัญญาณที่รวดเร็วและไวมากๆ แล้วก็ค่า rapid trigger คีย์บอร์ดตัวนี้โคตรต่ำรู้สึกจะ 0.005 คือมัน ยกเป็นหยุดอะขยับนิ้วนิดนึงก็หยุดแล้วอะคือมันค่อนข้างที่จะเกินไปพอสมควรเลย เดี๋ยวไปดูในซอฟต์แวร์กันว่าปรับอะไรได้บ้างครับ ตัวนี้สามารถปรับการตั้งค่าได้ทั้งโหลดลงเครื่องแล้วก็ผ่าน web-based software นะครับ ก็ผมปรับผ่านเว็บแล้วกัน หน้าแรกเลยนะครับมีภาษาไทยด้วยนะ แล้วก็ตอนแรกเขาจะให้ calibrate ปุ่มก่อนนะครับ ก็ต้องกดทุกปุ่มให้เป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เปลี่ยนสวิตช์ก็ต้องมา calibrate ทุกครั้งนะครับ ก็ขวาบนตรงนี้จะเป็นการ calibrate นะครับ การตั้งค่า magnetic ครับ กดลงไปนะครับ ก็เลือกทุกปุ่มก่อนนะครับเนี่ยเพื่อนๆดู attrition point นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 0.005 นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 3.5 ก็เอาจริงๆแม่งเป็นค่าที่ต่ำมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูว่ามันขนาดไหน นิ้วสังเกตนิ้วผมนะ มันแทบจะไม่ขยับเลยไปดูกันพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า 0.05 มันไวแค่ไหนครับ ดูนะ ผมแค่แตะนิ้วนะ ดูสิ่งที่นิ้วผมขยับนะครับ เนี่ยผมแทบจะ คือนิ้วผมมันขยับนิดเดียวเองอะเพื่อนๆเห็นไหมก็ แปลกดีเพิ่งเคยใช้นะครับส่วนตัวเพิ่งเคยใช้ ก็เนี่ยครับ 0.05 นะครับ แล้วก็ Rapid Trigger ครับ ค่ากดค่ายกสามารถปรับแยกได้นะครับ ก็เหมือนกันครับ 0.005 นะครับ แล้วก็ Dead Zone ผมคิดว่าไม่ควรไปปิดมันละกัน เพื่อป้องกันคีย์บอร์ดหลอนนะครับ ผมก็ยังยืนยันเสมอนะ ถึงแม้มันจะปรับได้ต่ำก็จริง แต่ก็ไม่ได้เชียร์ให้ใช้นะครับ ไม่ได้เชียร์ให้ใช้ ให้เราแบบ คือแต่ละคนอ่ะมันมีแรงในการกดคีย์บอร์ดต่างกัน ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เราอย่าไปปรับตามใครนะครับ ทุกคนมีการลงน้ำหนักที่แตกต่างกัน บางคนชอบกดแรง บางคนชอบกดเบา ซึ่งค่าเนี่ยพยายามอย่าไปเอาตามคนอื่น ให้ลองปรับตามค่าตัวเองมากกว่านะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ได้เชียร์ให้ปรับต่ำนะครับ อย่างถ้าผมใช้จริงๆ ผมอาจจะใช้ที่ 0.1 ด้วยซ้ำนะ ถึงแม้มันจะปรับได้ต่ำก็จริงนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำนะครับ อ่ะมาดูค่าไฟกัน ค่าไฟก็มี 16.8 ล้านสีครับ ปรับได้หลายโหมดเหมือนกัน แล้วก็ไฟเนี่ยโชว์แบบ real time โคตรสวยเลย ผมรู้สึกว่าไฟสวยมากนะ คืออยากให้เพื่อนๆดูก่อน คือคีย์บอร์ดอ่ะมันเป็น keycap ใสใช่ไหม ถ้าไฟมันก็อาจจะแบบแสบตาเรานิดนึง เพราะว่าแสงมันทะลุเต็มๆเลยมันไม่ได้มีเนื้อ keycap มากรองแสงอะไรอ่ะ ก็มันจะค่อนข้างทิ่มตาเราเหมือนกัน ถ้าเกิดเล่นในห้องมืดๆนะ แต่ผมก็ชอบนะ มันแปลกดีเพราะว่านานๆทีเราจะเจอ keycap แบบใสมาในกล่องอย่างนี้เลยนะ การตั้งค่า action ก็เหมือนกับ คีย์บอร์ดอื่นทั่วไปนะครับ Remap Macro DKS MT คิดว่าตรงนี้ไม่ต้อง test แล้วล่ะนะครับ ก็ SOCD จะเป็น KME นะครับ ทดสอบแล้วใช้งานได้จริงนะครับ การตั้งค่า Basic เป็นเรื่องของ polling rate นะครับ สูงสุดที่ 8,000 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ Super Responsive Mode นะครับ ก็คือมันจะทำให้คีย์บอร์ดมีการตอบสนองที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ส่งข้อมูลได้ไวมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดเราใช้ Rapid Trigger ต่ำๆ อาจจะทำให้การส่งข้อมูลไม่ค่อยเสถียรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับ Rapid Trigger ต่ำ สามารถมาเปิด Super Responsive Mode ตรงนี้ได้ครับ ส่วนตัวนะครับจากการที่ได้ทดลองใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มชอบแบบ 75% แล้ว คือเมื่อก่อนอ่ะผมอาจจะรีวิวพวกคีย์บอร์ด 60% 65% คีย์น้อยๆอ่ะคือมันก็แอบใช้งานยากนิดหนึ่ง จะพิมพ์งานจะเปลี่ยนภาษาก็ต้องมากดฟังก์ชันนู่นนี่นั่น รู้สึกว่าแอบใช้งานยากไปนิดนึง ตอนเนี้ยผมจะเริ่มชอบพวก 75% แล้ว เพราะว่ามันใช้งานง่ายกว่าเยอะเลย ใช้คำว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ขนาดมันก็แบบไม่ได้ใหญ่อะไรอ่ะ มันก็มีความกระทัดรัดอยู่อ่ะ ผมก็อยากจะเชียร์ให้ทุกคนมาใช้แบบ 75% ดีกว่า มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะ อย่าบอกงี้ดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ครับด้วยความที่เป็น full aluminum นะครับ แล้วก็ราคาก็ดีเหมือนกัน เพราะ iRock เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้มีราคาแรงนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 ปลายๆแล้วกัน ถ้าใช้โค้ดลดก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ แล้วก็ร้าน Big Penguin เขามีโค้ดแจกบ่อยมาก ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่คีย์บอร์ดเท่านั้นนะ เมาส์จาก Cyrock เมาส์จาก Lamzu ก็มีหลายตัวเหมือนกันให้เลือกนะครับ ถ้าแนะนำนะ ผมแนะนำซื้อรุ่นท็อปไปเลยดีกว่า รุ่นที่ใช้เป็น Swiss Starlight Magnetic อะรู้สึกว่ามันน่าจะเสถียรกว่านะครับ แล้วก็เรื่อง ลายของมันคิดว่าสีแดงก็สวยนะ อันนี้ก็ต้องเพื่อนๆตัดสินเองแล้วกัน แต่อันนี้บอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ด้วยความที่เขาเป็น keycap ใส แล้วเวลาเราเปิดไฟ RGB แบบ full มันจะค่อนข้างสว่าง แล้วก็ถ้าเกิดเล่นในห้องมืดๆน่ะ มันอาจจะแยงตาเราเหมือนกันนะ แล้วก็อาจจะแอบมองยากนิดนึง ถ้าเกิดเล่นในห้องมืดๆนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆปรับตัวได้ ผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ สวยดี มันจะทำให้คีย์บอร์ดเราสว่างกว่าเดิมอีกด้วยความที่เป็น keycap ใสนี่แหละ ก็ไปช้อปปิ้งดูนะครับ ผมปักตะกร้าไปแล้วนะครับ เป็นคีย์บอร์ดหนึ่งตัวที่สเปคดี วัสดุดี สวิตช์ดี ทุกอย่างดีหมดนะครับ ราคาก็น่ารักด้วย ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ